สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ เข้าสู่รายการ Ford Apple นั่นเองนะ วันนี้เราอยู่ที่โชว์รูม Ford พระนครเกษตรนวมินทร์นะโชว์รูม Ford ยอดขายอันดับหนึ่งของประเทศไทยนั่นเองนะแล้ววันนี้เรามีรถอีกหนึ่งคันที่จะรีวิวให้พี่เพียนเพจได้ดูกันนั่นเองนะ คันด้านหลังผมนี้จะเป็นตัวกระบะที่เรียกว่าเป็นรุ่นท็อปสุดสำหรับตระกูลที่เป็นเครื่องยนต์ สองจุดศูนย์ Bi-Turbo นะกับรุ่น Stormtrak ที่เป็นตัวขับ สี่ โฟร์ บาย โฟร์ นะครับคันนี้ราคารถ หนึ่งล้านสี่แสนสองหมื่นสี่พัน บาท เป็นตัวท็อปสุดสำหรับรุ่น สี่ ประตูเกียร์ออโต้ โฟร์ บาย โฟร์ นะครับ ไม่รวมที่เป็นเครื่อง สามพัน วี หก นะ เอาเฉพาะที่เป็นเครื่อง สองจุดศูนย์ ลิตร Bi-Turbo นั่นเอง ถือว่าเป็นตัวท็อปสุดแล้วนะสำหรับตัว Stormtrak สี่คูณสี่ คันนี้นะสำหรับลูกค้านะที่สนใจอยากออกรถ Ford นะครับกระบะ Ranger หรือ Everest นะสามารถติดต่อที่ช่อง Ford Apple ได้เลยนะ มีเบอร์โทรแล้วก็ลิงก์ ไลน์ ไอ ดี อยู่ด้านล่างคลิปแล้วนะ ก็สามารถแอดไลน์สอบถามโปรโมชั่นรถ Ford รุ่นต่างๆได้เลยนะ Ranger หรือจะเป็น Everest นะครับ ตอนนี้ก็มีโปรโมชั่นให้ลูกค้าเลือกอยู่นะครับ Stormtrak ตอนนี้มีดาวน์เริ่มต้น ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะผ่อน สี่ ปี ดอกเบี้ย ศูนย์จุดเก้าเก้า นั่นเองนะถือว่าโปรโมชั่นดีมากๆเลยนะครับคันนี้แต่งอะไรกับลูกค้าบ้าง ด้านหน้านี่เตียต้องต้องบอกว่าเป็นแบบสไตล์แบบ American style เลยนะ สไตล์ออฟโรดแบบ สวยงามเลยนะครับ คันนี้ใส่ด้านหน้าด้านหน้าเนี่ยใส่ของกันชนหน้าเหล็กของ Extreme Bull Bar นะครับก็ถือว่าทั้งกันชนหน้าทั้งกระจังเนี่ยเรายกเซตแบบทั้งเซตเลยนะ ด้านหน้าเนี่ยเปลี่ยนใหม่หมดเลยเป็นเหล็กทั้งคันเลยนะหูแบบสวยงามมากเลยนะ มีไฟ สาม จุดตรงกระจังหน้าด้วยเป็นไฟสีส้มนะครับก็ถือว่าคันนี้ใส่ได้ตั้งแต่รุ่นไหนรุ่นเริ่มต้นก็ได้นะ เอ็กซ์ แอล เอส นะครับ เอ็กซ์ แอล เอส Sport Wildtrak Stormtrak ใส่ได้หมดเลยนะ สวยงามแบบนี้เลยนะสำหรับตัวกันชนหน้าเหล็กของ Extreme Bull Bar นะสวยงามเลยนะครับกล้องรอบคันใช้งานได้เหมือนเดิมนะมีกล้องรอบคัน สามร้อยหกสิบ ระบบจับระยะสัญญาณเรดาร์อยู่ใต้กันชนตัวนี้ก็ยังใช้งานได้ปกตินะ ที่เรียกว่าขับเองเบรกเองนะเราไปต่างจังหวัดเนี่ยไปว่าเราไปไปใต้ไปเหนือขึ้นเหนือทางตรงยาวๆเลยนะลูกค้ากดระบบ Adaptive ให้รถวิ่งอัตโนมัติพร้อมระบบเบรกช่วยกับรถคันหน้า ถือว่าระบบความปลอดภัยตัวนี้ เป็นระบบช่วยเหลือผู้ขับขี่ได้ดีเลยนะครับไปทางแบบทางที่มันตรงยาวๆมากเลยนะลูกค้าไม่ต้องไปเหยียบเบรกและคันเร่งเลย ให้รถวิ่งเองอัตโนมัติ จับระยะกับรถคันหน้าเบรกเองออกตัวเองด้วยนะถือว่าเป็นระบบที่เขาเรียกว่า Adaptive Cruise Control จับคู่กับระบบที่เรียกว่า Stop and Go นะครับ คันนี้เซนเซอร์หน้าเนี่ยมีทั้งหมด หก จุดเลยนะเซนเซอร์หน้า หก จุด เซนเซอร์หลัง หก จุดนั่นเองนะครับ และคันนี้จะเสริมด้วยไฟหน้าของของตัว Stormtrak รุ่นนี้นะครับ ก็เป็นไฟหน้าแบบ Bi-Matrix แอล อี ดี นะครับ เป็นไฟอัจฉริยะที่เรียกว่าถ้าเราขับไปต่างจังหวัดเนี่ย ไปเหนือไปใต้นะ เราเจอแบบเส้นทางที่มันแบบมืดมากๆเลยนะ ลูกค้าไม่ต้องทำอะไรนะ กดไฟตัวนี้เป็นไฟ auto แล้วก็เปิดไฟสูง auto ด้วยนะ ถือว่าเราขับจับพวงมาลัยให้มั่นอย่างเดียว เจอทางมืดๆเนี่ยไฟตัวนี้ก็จะทำงานเองอัตโนมัติ ถือว่าเป็นไฟอัจฉริยะในปี สองพันยี่สิบสี่ นะครับ ทางที่มันมืดมากๆเลย ไฟตัวนี้ก็จะปรับสูงอัตโนมัติ พอรถขับสวนมาลำแสงไฟเขาจะลดระดับให้อัตโนมัติ ถือว่าไม่ต้องทำอะไรขับอย่างเดียวนะครับ ไฟสูงไฟต่ำในหลอดเดียวกันนะก็มีเลนไฟให้ด้วย เลนไฟตัวนี้ก็จะเพิ่มแสงสว่างจากไฟหน้า เวลาเราเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวานะครับ เราเลี้ยวด้านซ้าย ตัวไฟหน้าเลนตัวนี้ก็จะปรับเปิดติดทำให้เราสามารถเห็นเส้นทางที่เป็นจุดมุมอับจุดซ่อนเร้นต่างๆ ได้ชัดเจนขึ้นนะ ถือว่าเป็นระบบไฟที่ช่วยเหลือผู้ขับขี่เวลาเราขับโหมดกลางคืนนั่นเองนะครับ ทีนี้ในส่วนของด้านหน้าเนี่ยก็จะแต่งเป็น Extreme Bull Bar เราหล่อแบบนี้เลยนะ ถือว่าน็อตเนี่ยเยอะมากนะ น็อตนี่เยอะมากเลยนะสำหรับชุดแต่งของ Extreme Bull Bar นะ สวยงามแบบนี้เลยตามสไตล์ออฟโรดนะครับ รถเดิมคันนี้นะ รถเดิมคันนี้เป็นสี สีดำนะครับ และเราก็ wrap เป็นสีแดงด้านนะ โอ้โหแบบสีแดงแบบด้านๆ แล้วแบบเหมือนแบบเป็นแบบสะท้อนแสงอะสวยงามมากนะคันนี้ การ wrap สีของเราเนี่ยก็ถือว่า wrap สวยงามเลยนะ เส้นขอบมุมต่างๆเนี่ยเก็บรายละเอียดให้ลูกค้าได้ดีมากเลยนะครับ คันนี้ใส่ฝาเขาเรียกว่าฝากระโปรงเนี่ยเราใส่เป็นโช้คนะครับ ไม่ต้องไปใช้ไม้ค้ำแล้วนะตัวนี้นะ เราใส่เป็นโช้คฝากระโปรง ลูกค้าแค่เปิดฝากระโปรงปุ๊บฝากระโปรงก็จะเด้งขึ้นอัตโนมัติเลยนะ ไม่ต้องไปใช้ไม้ค้ำแล้วนะครับ คันนี้เครื่องยนต์ดีเซล สองจุดศูนย์ ลิตร bi-turbo นะครับ แรงม้า สองร้อยสิบ แรงบิด ห้าร้อย นะครับ การวางตำแหน่งของตัวรถฟอร์ดเนี่ยที่เป็นรุ่น Next Gen หรือรุ่นปัจจุบันเนี่ยเขาได้แยกส่วนกันเลยนะ ซ้ายคือโซนร้อนนะครับ ขวาคือโซนเย็น โซนเย็นมีอะไรบ้าง ก็มีแบตเตอรี่กล่องฟิวส์ท่อแอร์นะครับ ด้านซ้ายมีอะไรบ้าง ก็มีน้ำยาฉีดกระจก น้ำยาหล่อเย็น น้ำมันเบรก น้ำมันเบรกของรุ่น Stormtrak เนี่ยเป็นแบบเบรกไฟฟ้า หรือที่เรารู้จักกันว่าที่เราเรียกกันว่า Electronic Brake Booster นั่นเองนะที่เป็นระบบเบรกไฟฟ้าที่เบรกเบรกอัตโนมัติ เมื่อเราใช้ระบบ Adaptive รถมันจะหยุดเองเบรกอัตโนมัติเองนะครับ ก็ถือว่า เป็นระบบที่ควบคู่กับระบบเบรกไฟฟ้าแล้วนะครับทีนี้เครื่องยนต์เนี่ยเขาก็มีการวางตำแหน่งทำไมเครื่องยนต์มันต้องติดกับตัวรถเลยนะครับทำให้พื้นที่ด้านหน้านะมีพื้นที่กว้างมากขึ้นทำให้ระบายความร้อนได้ดีนะครับเครื่องยนต์ไม่เกิดความร้อนแล้วก็กรณีถ้าเราขับรถไปแล้วเกิดอุบัติเหตุรถชนด้านหน้าแบบดันเข้าไปเลยนะทำให้เครื่องยนต์เนี่ยมันมีพื้นที่กว้างกว้างมากขึ้นทำให้เครื่องยนต์อาจจะไม่เกิดความเสียหายเรายังสามารถบังคับรถเนี่ยเข้าข้างทางได้นะเพราะว่าพื้นที่ตัวนี้มันกว้างมากเลยนะ ลดการปะทะการชนได้นะครับพัดลมไฟฟ้านะครับตัวนี้ก็เอาไปลงไปเป็นพัดลมไฟฟ้า ของตัวระบบรถไปแล้วนะครับ อ่าเขาเรียกว่าอะไรความร้อนของน้ำมันเครื่องความร้อนของน้ำมันเกียร์ต่างๆเนี่ยพัดลมไฟฟ้าเนี่ยถือเป็นหัวใจสำคัญเลยนะทำให้รถเนี่ยมันไม่เกิดความร้อนนะ สมมติว่าเราไปเชียงใหม่ขับรถพันโลนะครับขับรถยาวๆไปเลยนะพอเราจอดรถเนี่ยพัดลมไฟฟ้าบางทียังทำงานอยู่นะเพื่อที่จะเขาเขาจะให้รีดระบายความร้อนเนี่ยให้มันแบบสู่ในอุณหภูมิที่ปกตินั่นเองนะครับแบตเตอรี่ก็เป็น เอ จี เอ็ม นะ สิบสอง โวลต์ แปดสิบ แอมป์ แปดร้อย ซี ซี เอ ก็ถือว่าเป็นแบตเตอรี่ลูกใหญ่ที่การจ่ายไฟค่อนข้างลึกมากเลยนะครับชาร์จแบตมือถือชาร์จแบตโน้ตบุ๊กในเวลาเดียวกันได้นะครับเครื่องยนต์ก็เป็น สองจุดศูนย์ Bi-Turbo นะครับเป็นเครื่องยนต์ดีเซล Eco Blue นะครับเป็นสี่สูบแถวเรียงนะครับ รับประกัน ห้า ปีหรือไม่เกิน หนึ่งแสนห้าหมื่น โลของระบบเครื่องยนต์ทุกอย่างชิ้นส่วนเลยนะครับแล้วก็เราควรหาสเปรย์เนี่ยฉีดกันหนูไว้เลยนะไม่ให้หนูเนี่ยขึ้นมาปีนป่ายเครื่องยนต์ทำให้เครื่องยนต์เกิดความเสียหายอาจจะกัดสายไฟให้รถเกิดความเสียหายได้นะก็หาสเปรย์กันหนูไว้นะฉีดทั่วเครื่องยนต์เลยนะครับ เครื่องยนต์ก็ประมาณนี้นะสำหรับตัว Stormtrak ที่เป็นตัว โฟร์ บาย โฟร์ นะครับก็เป็นตัวขับสี่แล้วนะครับอ่ะประมาณนี้เดี๋ยวเราไปดูด้านข้างกันบ้างคันนี้แต่งอะไรกับลูกค้าบ้างสำหรับตัว Stormtrak โฟร์ บาย โฟร์ คันนี้นะครับทีนี้ด้านข้างนะครับฝั่งนี้ ด้านข้างเนี่ยเราใส่ซุ้มล้อเป็นซุ้มล้อฟันเฟืองหกนิ้วนะครับเป็นสีดำด้านแบบนี้นะครับซุ้มล้อเนี่ยเรามันจะมีทั้งหมดกี่แบบอ่ะมีซุ้มล้อ Raptor มีซุ้มล้อหมุดแล้วก็อันนี้เป็นแบบฟันเฟืองสีดำด้านนะครับคันนี้ยกสองนิ้วยกหน้าสองหลังสองแล้วก็เสริมด้วยโช้ค Profender แบบ monotube สองจุดศูนย์ นะครับทำไมต้องเปลี่ยนโช้คนะถ้าโช้คเดิมเนี่ยสาสามารถใช้งานได้ไหมใช้งานได้นะแต่ feel การขับเนี่ยมันจะไม่เหมือนกับที่เราแบบเรายกอะยังไงก็ต้องเปลี่ยนโช้คนะถ้าลูกค้าแบบบอกว่าไม่อยากเปลี่ยนก็ได้นะครับไม่อยากเปลี่ยนโช้คก็ได้มันถ้าเปลี่ยนมันก็จะได้ระบบ ความขับขี่ที่ดีกว่ารถไม่โยกไม่โยนนั่นเองนะครับมีกระบอกสับแท้งปรับได้แปดระดับนะครับมีปีกนก Profender เรียกว่าคันนี้ช่วงล่างเราใส่เป็นของ Profender ทั้งหมดเลยนะครับเป็นโช้ค monotube สองจุดศูนย์ นั่นเองมีกระบอกสับแท้งปรับแปดหน้าหลังปีกนกเปลี่ยนให้นะแล้วก็กันโคลงเปลี่ยนให้มีโช้คเปลี่ยนให้ใช้สปริงเดิมอยู่นะก็เป็นแบบรุ่น monotube รุ่นเริ่มต้นนะ ถ้าอยากเปลี่ยนสปริงก็เปลี่ยนได้นะถ้าลูกค้าแบบอยากให้มันจบทั้งหมดเลยก็เปลี่ยนสปริงก็ได้แต่รุ่น monotube เนี่ยมันจะมีแค่โช้คเปลี่ยนให้แต่ถ้าเป็น โอ อี เอ็ม ตัวท็อปเนี่ยเขาจะมีทั้งโช้คทั้งสปริงเปลี่ยนให้หมดเลยนะก็ราคาก็สูงขึ้นหน่อยนะครับแต่เราแบบเน้นขับใช้งานทั่วไปก็แค่ตัว monotube ก็พอนะความนุ่มแข็งเราปรับได้นั่นเองนะครับ คันนี้ยกสองนิ้วหน้าหลังสองนิ้วแล้วก็ใส่ยางยางเนี่ยต้องบอกว่าเป็นยางที่เรียกว่าสวยมากนะยางเนี่ยผมชอบมากเลยนะยางซีรีส์นี้นะครับ แอม เอ็ม ที นะครับขอบ ยี่สิบสอง นะครับไซส์เป็นซีรีส์ยาง สามสิบสาม คูณ สิบสองจุดห้า อาร์ ยี่สิบสอง เลยนะเป็นยางขอบ ยี่สิบสอง ของ แอม เอ็ม ที ก็คือเป็นยางที่เรียกว่าขับทางออฟโรดดอกหนาล่องลึกนะก็ถือว่าเป็นยางสไตล์ออฟโรดละกันดอกหนาล่องลึกแบบนี้นะครับขับก็จะมีเสียงนะเพราะว่าเป็นมันเป็นซีรีส์ mud terrain คือ เอ็ม ที นั่นเองนะครับก็ถือว่าเป็นยางแอมเนี่ยก็เป็นยางสไตล์ออฟโรดที่มีชื่อเสียงอยู่นะอาจจะเป็นคู่แข่งของ บี เอฟ ของ Cooper แต่แอมเนี่ยถือว่า ก็ถือว่าลูกค้าใส่เยอะนะดอกลายก็สวยด้วยนะครับแม็กทีนี้แม็กก็เป็นขอบยี่สิบสองนะเป็นแม็กขอบยี่สิบสองลายเหมือนถ้าผมให้ให้ผมคิดลายก็เป็นลายแบบใบพัดอะเป็นลายก้านใบพัดนะเป็นสีดำขีดเงินนะแล้วก็ออฟเซ็ตลบแม็กเนี่ยยี่สิบสี่นะคันนี้ก็ถือว่าสวยงามไม่ลดไม่ล้นเกินไปนะก็คือซุ้มล้อกับล้อเนี่ยไม่ล้นจนเกินไปเพราะว่าแม็กเนี่ยมันออฟเซ็ตแค่ยี่สิบสี่ไม่ถึงกับสี่สิบสี่ถ้าสี่สิบสี่มันจะกว้างขึ้นนั่นเองนะครับก็ถือว่าเป็นแม็กขอบยี่สิบสองกับยางขอบยี่สิบสองสไตล์ออฟโรดนะครับทีนี้ Stormtrak เนี่ยมีดิสเบรกสี่ล้อนะดิสเบรกหน้าดิสเบรกหลังระบบเบรก เอ บี เอส นะครับป้องกันล้อล็อก อี บี ดี การกระจายแรงเบรกแบบอิเล็กทรอนิกส์ อี เอส พี ระบบควบคุมเสถียรภาพการทรงตัวรถมี อาร์ โอ เอ็ม กันรถพลิกคว่ำแล้วก็มี diff lock เฟืองท้ายไฟฟ้าเข้ามาช่วยกรณีถ้าเราขับทางออฟโรดเนี่ยเราสามารถกด ระบบ diff lock เฟืองท้ายไฟฟ้าให้ล้อหลังมันหมุนเข้ากันทำให้เราสามารถตะเกียกตะกายปีนป่ายสักเส้นทางออฟโรดได้ดีขึ้นนั่นเองนะครับก็ถือว่า แม็กกับยางนี่สวยมากนะขอบยี่สิบสองแบบนี้เลยนะสไตล์ออฟโรดนะครับด้านข้างคันนี้นะครับ Stormtrak ขับสี่มีกล้องสามร้อยหกสิบองศารอบคันมาอยู่แล้วนะครับกล้องรอบคันระบบเซ็นเซอร์ blind spot มีให้อยู่แล้วจุดเตือนมุมอับด้านข้างนะครับมีไฟกระพริบสีส้มนะครับ กาบข้างก็ทำเป็นสีดำด้านกาบข้างเนี่ยจะเป็นของ Victor นะเป็นสีดำด้านแบบนี้เลยนะก็สวยๆเลยแบบนี้ตรงกาบประตูนะครับบันไดข้างของ Hamer รุ่น Shadow Series ก็เป็นบันไดข้างที่เรียกว่าเราใส่กันเยอะอยู่แล้วล่ะรถ Ford ลูกค้าอาจจะเห็นกันเยอะแล้วบันไดข้าง Hamer มีตัวนี้ด้วยนี่กันลื่นเวลาเราเหยียบขึ้นนั่นเองนะครับคันนี้ติดฟิล์มเรียบร้อยแล้วนะครับฟิล์มนี่ถือว่าประมาณหกสิบรอบคันนะก็ถือว่ามืดมืดไหมมืดนะครับพอมองข้างในเนี่ยสว่างนั่นเองนะราวหลังคาของ Stormtrak ก็เป็นเอกลักษณ์ของเขาอยู่แล้วนะโด่งๆแบบนี้เนี่ยเรียกว่า Stormtrak นะถ้าเป็น Wildtrak ก็จะแบบไม่ไม่ถึงขนาดนี้ใช่ไหมมันก็จะเป็นสีเงินแต่ถ้า Stormtrak เนี่ยเขาจะโดดๆแบบนี้เราสามารถปรับเป็นรูปกากบาทได้เวลาเราขนสัมภาระพาดของไม้ยาวๆแล้วก็สามารถ วางราวหลังคาตัวนี้พาดไปที่ตัว sport bar ได้แต่ถ้าของเดิมของตัว Stormtrak เนี่ยเขาสามารถใช้ได้แต่อันนี้ลูกค้าเปลี่ยนเป็นชุดแต่งของ Extreme โลไอ roll bar มันก็เลยใช้ไม่ได้นะก็ใช้ได้แค่ราวหลังคาอย่างเดียวนะครับด้านท้ายคันนี้ก็ใส่เป็น sport bar ของ Extreme นะครับรุ่น Bull Bar นะก็ถือว่ากันชนหน้า Extreme roll bar Extreme รอบคันสวยงามแบบนี้เลยก็เป็นบันไดเป็น roll bar ขายาวนะแบบนี้สำหรับตัว Extreme ชุดชุด roll bar ด้านด้านหลังนะเองนะมีไฟเบรกด้วยสามนะครับมีไฟ แอล อี ดี นะก็ถือว่าสว่างแน่นอนเวลาเราใช้งานนะครับทีนี้ในส่วนของด้านท้ายเนี่ยก็ใส่เป็นคำว่า Raptor เป็นสติกเกอร์นะสีดำขีดเป็นสีเทา ก็เป็นลายสามมิตินะสวยงามนะแบบนี้ อ่ะช่วงล่างของตัวรุ่น Stormtrak เนี่ยเขาก็มีโช้ค monotube ของ Profender มีกระบอกสับแท้งปรับได้แปดระดับ แล้วก็เป็นแคสซีชิ้นเดียวด้วยนะบรรทุกแบบเรียกว่าลูกค้าใช้งานไปนานๆเนี่ยแคสซีเนี่ยมันไม่คดไม่งอไม่เบี้ยวเพราะว่า Ford เนี่ยเหล็กแคสซีของเขาเนี่ยแข็งแรงมากเลยนะครับ ก็ถือว่าช่วงล่างใช้งานได้หลากหลายบรรทุกของได้นะก็ใช้งานยาวๆนะครับ ล้อก็ขอบ ยี่สิบสอง ไซส์เดียวกับด้านหน้านะแม็กขอบ ยี่สิบสอง ยางขอบ ยี่สิบสอง ของ เอ็ม เอ็ม ที นั่นเองนะครับบันไดด้านข้างนี่ก็ถือว่าขึ้นเหยียบได้กรณีถ้าเราจะหยิบของบนฝากระบะเนี่ยก็ใช้เท้าเหยียบปุ๊บขึ้นหยิบของได้สะดวกสบายเลยนะครับทีนี้ในส่วนของไฟท้ายก็เป็นไฟท้ายแบบ Full แอล อี ดี เต็มระบบเลยนะครอบฝาท้ายให้ด้วยนะครับเป็น Ford เอฟ โอ อาร์ ดี สีดำตัดสีดำเงานะครับ ด้านท้ายเนี่ยไฟท้ายเขาจะฝังไปด้วยระบบ Blind Spot คือรถมาด้านข้างเนี่ยจะมีไฟกระพริบตรงสีส้มตรงกระจกมองข้างซ้ายขวานั่นเองนะครับแล้วก็บันไดไอตัวกันชนท้ายของ Hamer รุ่น Nova Series พร้อมกับเซ็นเซอร์ ทั้ง หก จุดเลยนะมี คิว อาร์ Code การรับประกันนะแล้วก็ใส่ท่อ เอช เค เอส ออกคู่ปลายข้างตรงรุ่นกับ Euro ไฟว์ เลยนะตรงนี้นะครับ อ่านี่ท่อ เอช เค เอส ออกคู่ปลายข้างเป็นปลายคาร์บอนด้วยนะทีนี้นะสวยๆแบบนี้นะครับแล้วก็เสียงเนี่ยต้องบอกว่าเสียงนุ่มเพราะนะไพเราะเสนาะหูเลยนะสำหรับท่อ เอช เค เอส ออกคู่ไปข้างเดี๋ยวผมจะสตาร์ทรถให้ฟังนะว่าเปลี่ยนท่อมาแล้วเสียงจะมีความไพเราะมากแค่ไหนนั่นเองนะครับ เห็นไหมครับว่าเสียงมันไพเราะมากแค่ไหนสำหรับตัว Stormtrak นะที่เราเปลี่ยนท่อ เอช เค เอส ออกคู่ไปข้างไปแล้วนะก็ถือว่าเพิ่มความสวยงามนะครับท่อเนี่ยอาจจะไม่ได้ดังแบบปี๊ดป๊าดอะไรมากนะแต่ได้ได้เรียกว่าได้เสียงไพเราะนุ่มนุ่มหูนะครับไพเราะเสนาะหูนั่นเองนะทีนี้เดี๋ยวเราไปดูภายในของรุ่น Stormtrak กันบ้างนะครับว่าภายในเขามีออปชั่น ตัว สี่คูณสี่ เรียกว่าขับเป็นโหมดออฟโรดได้นะเดี๋ยวเราไปดูภายในกันว่าเป็นแบบไหนกันนะครับก็ถือว่ารอบคันคันนี้แต่งสวยงามเลยนะโอ้โหสีแดงด้านนะเหมาะกับลูกค้าสายลุยนะครับสวยๆแบบนี้เลยนะลูกค้าสนใจก็ติดต่อมาที่ Ford Apple ได้เลยนะอ่ะฝั่งตอนหลังนะครับก็เป็นเบาะหนังสีดำเดินด้ายสีแดงนะอันนี้ก็เราก็พับเบาะให้ดูเลยนะกว้างขวางนะครับลูกค้าก็สามารถขนของได้นะก็ถือว่า เป็นรถสี่ประตู Ford ที่มีพื้นที่กว้างนะมีช่องแอร์สองช่องด้วยนะมี ยู เอส บี ไดซี ช่องไฟสองร้อยสามสิบนะครับต่อเครื่องใช้ไฟฟ้าได้ไม่เกินสี่ร้อยวัตต์โอ้โหออปชั่น เยอะแยะมากมายนะครับทีนี้ฝั่งคนขับมีอะไรบ้างนะฝั่งคนขับเบาะไฟฟ้าคู่หน้าเลยนะเนี่ยเดินหน้าถอยหลังได้เราไปเราขับรถไปต่างจังหวัดเนี่ยขับไกลๆเนี่ยบางทีเราเมื่อยหลังนะเราก็ต้องมีตัวนี้เสริมไว้นะเป็นเหมือนเป็นตัวแบบ เป็นเหมือนเป็นตัวดุลหลังเราไว้เวลาเรางอหลังขับรถทางไกลพอตัวเนี้ยมันมีตัวนี้เข้ามาปุ๊บมันทำให้หลังเราตรงแล้วเราจะนั่งขับรถได้แบบสะดวกสบายไม่เมื่อยหลังนั่นเองนะถือว่าดีมากเลยนะตัวนี้นะครับชอบมากเลยนะผมเคยขับรถส่งลูกค้าไกลๆในแบบโหตัวนี้ดีมากเลยดุลหลังเราไว้ให้หลังให้หลังเราไม่งอนะครับ อ่ะมาดูด้านในการฝั่งคนขับมีออปชั่นอะไรกันบ้างสำหรับ Stormtrak โฟร์ บาย โฟร์ คันนี้นะครับ สำหรับฝั่งพวงมาลัยฝั่งคนขับนะครับ ก็จะมีปุ่มที่เราต้องใช้งานนะ ในการใช้งานก็ด้านขวาเลยนะครับ เราจะดูว่าน้ำมันเครื่องรถเราเนี่ยกี่เปอร์เซ็นต์ที่ต้องถ่ายนะ เราก็กดปุ่มไอ้ตรงปุ่มสามขีดตรงนี้นะครับ หน้าจอคนขับ สิบสองจุดสี่ นิ้วเนี่ยเขาก็แสดงการตั้งค่าต่างๆ ให้เราได้เลือกใช้งานได้แบบหลากหลายเลยนะ โหมดซ่อมบำรุงรถยนต์นะครับ ก็จะเป็นโหมดที่เรียกว่าเราจะเช็คของคุณภาพน้ำมันเครื่องนะว่ารถเราเนี่ยกี่เปอร์เซ็นต์ต้องถ่าย เราก็สามารถเข้าไปที่โหมดซ่อมบำรุงรถยนต์ได้เลยนะฮะ นี่คุณภาพน้ำมันเครื่องนะว่ากี่เปอร์เซ็นต์ที่ต้องถ่ายเราก็ดูจากจอได้เลยนะ คุณผู้หญิงที่ไม่ค่อยชอบเปิดฝากระโปรงดึงก้านวัดมาเช็คก็สามารถใช้ระบบตัวนี้ได้ ใช้งานได้สะดวกสบายเลยนะครับ อ่ะในส่วนของตัวพวงมาลัยด้านขวาเนี่ยก็จะเป็นการใช้งานของเซตค่าหน้าจอฝั่งคนขับทั้งหมดเลยนะ ด้านซ้ายก็จะเป็นการใช้งานของระบบ Adaptive Cruise Control นะครับ มีใช้งานอะไรบ้างนะครับ มี Lane Keeping จำกัดเขาเรียกว่าเป็นระบบที่จำกัดรถให้อยู่ในเลนนะ หรือกันรถออกนอกเลนนั่นเองนะครับ ระบบ limit ก็คือการจำกัดความเร็วนะ ตัวนี้ก็ใช้เวลาเราขับทางด่วนเนี่ยเรากลัวเราเหยียบความเร็วเกินนะครับ เราก็ใช้ระบบตัวนี้เลยจำกัดความเร็วนะครับ การเราแบบขับความเร็วเกินที่กฎหมายกำหนดก็ใช้ระบบตัวนี้ได้นะ ระบบขับเองเบรกเองก็เป็นระบบ Adaptive Cruise Control นะ กดเซตบวกเซตลบตามที่ลูกค้าจะตั้งความเร็วไว้ได้แบบอัตโนมัติเลยนะครับ แล้วก็การตั้งความห่างกับรถคันหน้านะครับ การตั้งความห่างรถคันหน้าเนี่ยเราควรเปิดระบบ Adaptive ปุ๊บเราก็มาดูที่หน้าจอนะครับว่ารถเราเนี่ยห่างรถคันหน้ากี่ขีดนะครับ ยาวสุดได้ถึง สี่ ขีดเลยนะ ลูกค้าจะตั้ง สาม ขีดก็ได้นะ หรือ สอง ขีดก็ได้ หรือ หนึ่ง ขีดก็ได้ตามที่ลูกค้าต้องการได้เลยนะครับ แต่ผมแนะนำนะให้ยาวสุด สี่ ขีดดีกว่าเพื่อความปลอดภัยของตัวเราแล้วก็รถเราด้วยนะครับ ทีนี้ในส่วนของพวงมาลัยเนี่ยก็เป็นพวงมาลัยไฟฟ้าปรับได้สี่ทิศทางนะขึ้นลงได้ยืดเข้ายืดออกได้ สี่ ระดับเลยนะครับ ทีนี้หน้าจอคนขับ สิบสองจุดสี่ นิ้วนะครับ มีการวัดค่าอะไรบ้างก็มีความร้อนความเย็นของอุณหภูมิหม้อน้ำนะความร้อนของน้ำมันเกียร์ความร้อนน้ำมันเครื่องนะแล้วก็ตำแหน่งของเลขน้ำมันในถังว่ามีกี่ขีดวิ่งกี่กิโลน้ำมันถึงศูนย์เราก็ดูจากจอ สิบสองจุดสี่ นิ้วได้เลยนะครับ แล้วก็ในส่วนของจอ Sync โฟร์ เอ สิบสอง นิ้วเนี่ยต่อพวก Apple CarPlay Android Auto โดยอัตโนมัติเลยนะ กด หก จุดไข่ปลาด้านบนเนี่ยเขาก็จะแสดงผลของแอปพลิเคชันต่างๆ ให้เราได้ใช้งานว่าจะใช้เป็น Apple CarPlay หรือ Android Auto นั่นเองนะครับ ดูกล้องรอบคัน สามร้อยสิบ องศานะครับ มีอะไรบ้างนะครับ มีการตั้งค่าอะไรบ้าง เราก็สามารถเลือก option โหมดต่างๆ ได้เลยนะ ดูกล้องรอบคันได้ว่ามีสิ่งกีดขวางตรงรถตรงเราตรงไหนบ้าง แล้วก็ดูจากกล้องรอบคันได้เลยนะครับ การตั้งค่ามีอะไรบ้าง การตั้งค่าเนี่ยเขาก็มีมีโหมดควบคุมต่างๆนะครับ ระบบต่างๆ ให้เราได้สามารถเซตค่าของตัวรถกับตัวระบบโหมดต่างๆ ได้ แล้วก็สามารถเลือกค่าได้เลยนะครับ ก็อยู่ที่ว่าเราจะตั้งค่าแบบไหนก็สามารถเลือกได้นะครับ ปรับแอร์แยกซ้ายขวานะครับ ปรับอุณหภูมิแอร์แยกซ้ายขวา เราใช้ซ้ายเท่าไหร่ขวาเท่าไหร่ก็สามารถสัมผัสที่จอได้เลยแบบ auto นั่นเองนะครับ มีที่ชาร์จ wireless ยู เอส บี ไดรฟ์ ซี อยู่คอนโซลด้านล่างทั้งหมดเลยนะครับ เกียร์ไฟฟ้า e-shifter แบบ สิบ speed นะครับ มีเกียร์ manual ตัวนี้เป็นตัว M นะ สามารถ select shift ได้ถึง สิบ speed เลย โดยการกดบวกลบตรงด้านข้างเกียร์ e-shifter ตัวนี้นะ ลูกค้าก็สามารถใช้เป็นเกียร์ manual ก็ได้นะ เบรกมือไฟฟ้าคอนโซลกลางนะครับ ปรับโหมดออฟโรดมีอะไรบ้าง มี two high four high แล้วก็ four low นั่นเองนะ เมื่อเราหมุนไปทางซ้าย หนึ่ง ครั้งนะครับ หน้าจอคนขับเนี่ยเขาก็จะฟ้องว่าให้เราเนี่ยใช้โหมดขับ สี่ หรือเปล่า เราก็สามารถเลือกได้ โหมดปกติ โหมดประหยัด โหมดลากพ่วง โหมดถนนลื่นนะครับ โหมดโคลนร่องคือโหมดปรับเป็นขับ สี่ แล้วนะครับ แล้วก็โหมดทรายก็คือโหมดขับ สี่ ก็จะมีโคลนร่องและก็ทรายนั่นเอง เมื่อเราใช้โหมดขับ สี่ เสร็จเรียบร้อยแล้ว เราจะหมุนมาที่โหมดขับ สอง เราก็หมุนมาด้านซ้ายสุดเลยนะ ก็ไปอยู่ที่โหมดปกตินั่นเอง รถก็จะปรับเป็นขับ สอง โดยอัตโนมัตินั่นเองนะครับ ทีนี้ในส่วนของคอนโซลด้านกลางเนี่ยมีปุ่มที่เราต้องใช้งานอะไรบ้าง ระบบถอยจอดอัตโนมัติเทียบข้างเข้าซองได้ออกจากช่องได้ เมื่อลูกค้าต้องการจะถอยจอดอัตโนมัติก็กดปุ่ม P หนึ่งครั้งนะครับ หน้าจอ สิบสองจุดสี่ นิ้ว Sync โฟร์ เอ เนี่ยเขาจะฟ้องว่าให้เราเนี่ยใช้ระบบถอยจอดแบบไหนนะครับ ออกจากช่องอถอยเข้าซองจอดเทียบข้างลูกค้าก็สามารถกดปุ่ม P ค้างไว้ได้เลยทำตามคำสั่งหน้าจอ สิบสองจุดสี่ นิ้วที่เขาแสดงบนหน้าจอแล้วก็สามารถทำตามได้เลยนะครับ ทีนี้ในส่วนของระบบ Traction Control นะครับแล้วก็คันนี้เป็น Euro ไฟว์ แล้วนะ จะมีระบบ Auto Start and Stop ก็คือรถจะติดเอง ดับเองเมื่อเราจอดรถหยุดนิ่งนั่นเองนะครับก็ถือว่าระบบออปชันของรุ่น Stormtrak โฟร์ บาย โฟร์ คันนี้นะ หนึ่งล้านสี่แสนสองหมื่นสี่พัน ได้ออปชั่นครบเลยนะ ลูกค้าสนใจก็ติดต่อมาที่ Ford Apple ได้เลยนะครับ สำหรับลูกค้าดูคลิปผมนี้นะ และอยากได้รถ Ranger หรือ Everest นะครับ ติดต่อก็ติดต่อผมได้เลยนะ มีเบอร์โทร แล้วก็ ไอ ดี ไลน์ อยู่ด้านล่างคลิปแล้วนะ ลูกค้าสนใจรถรุ่นไหนนะครับของ Ford นะ Ranger หรือ Everest ก็ติดต่อที่ Ford Apple ได้เลยนะ ทุกอาชีพจัดไฟแนนซ์ได้ เรามีเจ้าหน้าที่วิ่งทำสัญญาถึงบ้าน แล้วก็ส่งมอบรถถึงบ้านกันเลยนะครับ จองออนไลน์ปลอดภัย ร้อยเปอร์เซ็นต์ แน่นอนสำหรับช่อง Ford Apple นั่นเองนะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ช่อง Ford Apple ด้วยนะ จะได้เป็นกำลังใจในการทำคลิป จะได้มีรถสวยๆให้พี่พี่แฟนเพจได้ดูในทุกวันนั่นเองนะสำหรับคลิปนี้ผมขอจบคลิปเพียงเท่านี้ เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้ามีรถอะไรแต่งให้สวยเดี๋ยวผมจะมารีวิวให้ชมอีกคลิปนี้ สวัสดีครับ